สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร ในโอกาสนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาโดยเสด็จในการนี้ด้วย วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารไม่ปรากฏหลักฐานว่าสร้างขึ้นเมื่อใด เดิมชื่อวัดแหลมหรือวัดไทรทอง ภายหลังได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวว่าวัดเบญจมบพิตรซึ่งหมายถึงวัดของเจ้านายห้าพระองค์ที่ทรงร่วมกันปฏิสังขรณ์วัดแห่งนี้ เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสร้างสวนดุสิตขึ้นพระองค์ทรงทำผาติกรรมสถาปนาวัดขึ้นใหม่และพระราชทานนามว่าวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม เป็นวัดที่มีความวิจิตรงดงามด้วยศิลปะสถาปัตยกรรมไทยโบราณและเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวทั่วโลกว่า The Marble Temple เพราะพระอุโบสถพระระเบียงประกอบด้วยหินอ่อนที่ดีที่สุดจากประเทศอิตาลี ภายในพระอุโบสถมีพระพุทธชินราชจำลองเป็นพระประธานณพระแท่นรัตนบัลลังก์พระประธานนั้นพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บรรจุพระราชสรีรังคารพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระผู้ทรงสถาปนาวัด ต่อจากนั้นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณ วัดสุทัศน์เทพวราราม เวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณ วัดสุทัศน์เทพวรารามเขตพระนครกรุงเทพมหานคร ในโอกาสนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาโดยเสด็จในการนี้ด้วย โอกาสนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระศรีศากยมุนี และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะ พระบรมราชสรีรางคารรัชกาลที่แปด ณ พระวิหารหลวง จากนั้นเสด็จเข้าสู่พระอุโบสถ ทรงรับผ้าไตรจากเจ้าพนักงานสุภรัตน์ ทรงวางผ้าไตรเหนือพานแว่นฟ้า ซึ่งตั้งอยู่หน้าอาสนะสงฆ์ใกล้เจ้าอาวาส ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชา พระพุทธตรีโลกเชษฐ์พระประธานพระอุโบสถ ทรงกราบ ทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานที่วางอยู่บนหลังผ้าไตร พระราชทานเจ้าพนักงานภูษามาลา แล้วทรงยืนณที่นั้น เจ้าหน้าที่กรมการศาสนากราบบังคมทูลรายงานจำนวนพระสงฆ์จบแล้ว ทรงหยิบผ้าไตรที่ผ่านแว่นฟ้านั้น พาดระหว่างพระกร แล้วประนมพระหัตถ์ผินพระพักตร์สู่พระประธาน ทรงว่านะโมตัสสะจบสามหนแล้ว ผินพระพักตร์สู่ที่ชุมนุมสงฆ์กล่าวคำถวายผ้าพระกฐิน ทรงวางผ้าไตรไว้บนผ่านแว่นฟ้าที่เดิน ทรงประเคนเทียนปาติโมกข์แด่พระสงฆ์รูปที่สอง แล้วประทับพระเก้าอี้ที่จัดถวายไว้ข้างพระราชอาสน์ เมื่อพระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐินมานั่งอย่างอาสนะแล้ว ทรงพระดำเนินไปถวายเครื่องบริวารพระกฐินแด่พระผู้ครองผ้าพระกฐิน แล้วประทับพระเก้าอี้ณที่เดิม ทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนา ถวายอดิเรก สำหรับวัดสุทัศน์เทพวราราม เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรมหาวิหาร ที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดสร้างขึ้น ให้เป็นวัดกลางพระนคร เพื่อทำนุบำรุงกรุงรัตนโกสินทร์ให้เจริญรุ่งเรืองเหมือนครั้งกรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยาม